ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ทำท่าจะมีเกณฑ์คิดจะลงทุนอะไรบางอย่าง หรือกำลังเตรียมการวางแผนเรื่องธุรกิจเรื่องการงานนี่แหละนะเรื่องหาเงิน ซึ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะครับนะแต่ต้องพยายามรอบคอบระมัดระวังหน่อยแล้วกัน แต่เวลาจะทำอะไรก็มักจะคำนึงถึงแต่คนในบ้านครอบครัวเป็นหลักเลย รวมทั้งไปถึงเรื่องของการที่จะทำมาหาเงินนี่แหละ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการใช้จ่าย เวลาใช้ก็บทจะใช้ก็ใช้เป็นเบี้ยเลย เรียกว่าเป็นสายเปย์มากๆนะครับ เวลาอยากมีอะไรก็จะต้องมีให้ได้นะ อยากได้ต้องได้อารมณ์แบบนี้นะครับ ต้องเตือนตัวเองหน่อยนะระวังนิดนึง เพราะมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเสียเงินเกินตัวโดยใช่เหตุนะครับ เป็นช่วงที่มีความขยันขันแข็งในตัวสูงมากๆนะครับ ใช้มันให้เป็นประโยชน์แล้วกัน ยิ่งขยันเท่าไหร่ ยิ่งมีเงินมากเท่านั้น แล้วก็ถ้าคุณทุ่มเททำอะไรจริงจัง กัดไม่ปล่อย เอาจริงเอาจัง ไม่ได้ต้องได้บอกตัวเองว่าจะต้องทำให้ได้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จได้นะครับ ถ้าคุณมุ่งมั่นจริงจัง เป็นช่วงที่ภาวะผู้นำถือว่าโดดเด่นหรือว่าดีมาก ก็น่าจะบริหารจัดการเรื่องต่างๆ ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มีความตรงไปตรงมา ไม่มีอ้อมค้อมอันนี้เป็นด้านดี มีความเป็นด้านที่มีพลังมากๆ แต่การเงินยังไงก็ต้องเตือนว่าต้องควบคุมรายรับรายจ่าย ต้อง คอยเช็คพวกบัญชีรายจ่ายไปเท่าไหร่ อย่าให้เกินรายรับก็แล้วกันนะครับ อาจจะมีความกังวลลังเลในบางลักษณะหรือบางเรื่องนะ ก็พยายามสลัดความลังเลตรงนี้ให้ได้แล้วกัน เพราะว่าจะทำให้คุณตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะครับ เรื่องของการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ งานด้านนี้การเป็นโค้ชการเป็นครูอะไรเงี้ยทำได้ดีมากๆ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างแดนต่างชาตินี่ถือว่าทำได้ดี ถ้าเป็นเรื่องของความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าเสน่ห์แรงแหละนะน่าจะมีคนมาสนใจเยอะสำหรับคนโสดนะครับ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะ คุณเองก็ น่าจะต้องพยายาม ดูแลใส่ใจกันให้ดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอาใจใส่เรื่องของครอบครัวดีอยู่แล้วล่ะ คู่ของคุณก็อาจจะมัวแต่บ้างานหรือมัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องที่เธอกำลังต้องทำเขาหรือเธอต้องทำนะครับ ก็หาเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ด้วยกันมากขึ้นก็น่าจะดี ส่วนเรื่องสุขภาพก็ อาจจะมีเรื่องคิดเครียดคิดมากนี่แหละนะครับ นอนดึกเกินไปอะไรพวกนี้ระวังพวกน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ อาจจะมีการปัญหาเรื่องการทรงตัวได้ แต่โดยภาพรวมอ๋ออาจจะมีโรคจากคนอื่นนะพวกไข้หวัดโควิดอะไรอย่างนี้ยังต้องระวังนะ นอกนั้นก็ถือว่ายังแข็งแรงดีครับ